สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับอีกอย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเห็นกล่องพัสดุอยู่ตรงนี้ นั่นก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ มันคือการ review เปิดกล่องพัสดุ สั่งของมาจากในเน็ตอีกแล้วนะคะ สิ่งที่กอยสั่งมานะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ต้นไม้นั่นเองนะคะ มีทั้งหมด 3 กล่องนะคะ กล่องใหญ่เท่านี้เนาะ นะคะ แล้วก็มีกล่องนี้เล็กลงมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3 กล่องนี้นะคะ มีต้นอะไรบ้างแล้วก็มาจากที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้เดี๋ยวใช้กระดาษปูก่อนเนาะ มาดูกันค่ะ กล่องแรกนะคะ กล่องแรกเบาๆเลยนะคะ มาจากร้านนี้เนาะ ดูชื่อกันเอาเองนะจ๊ะ บางเขนกรุงนวมินทร์บึงกลุ่ม กรุงเทพนะคะ โอ้อยู่ใกล้ๆแค่นี้นะ เดี๋ยวมาดูว่า ในกล่องนี้นะคะ มีอะไร กล่องนี้เบานะกอยจำไม่ได้นะคะ ว่ากอยสั่งอะไรร้านไหนใครไปบ้าง คือจำไม่ได้จริงๆสั่งไปหลายร้านนะคะ อันนี้เปิดออกมานะคะ มีกระดาษหนังสือพิมพ์ยัดอยู่ข้างในแบบนี้ เบามากเลยนะคะ <laughs> เอ๊ะ อ้าว เอ๊ะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่นะคะ เปิดออกมา อันนี้เป็นเหมือนแบบล้างรากมานะคะ ล้างรากมา โอเค เป็นแบบนี้นะคะ ยังมองไม่เห็นเนาะ อยู่ข้างใน อันนี้ตอนนี้ที่อัดคลิปนี่ประมาณเกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะคะ คือ กลับบ้านมาแล้วก็เจอกล่องก็รีบเอาขึ้นมาเลยจ๊ะเอ๋ เจอแล้ว นี่นะคะฮาโวเทียของกอยนะคะ คือจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้จะเล็กกว่านะ นี่ออกมาแล้วโอ้ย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  โอ้ย รากขาด โศกนาฏกรรมไม่เป็นไรค่ะ ยังมีรากเห็นไหมคะ ยังมีรากติดอยู่นะโอ้ น่ารักไหมคะ น่ารักเนาะ ร้านนี้นะ ได้มาเป็น2อันนี้นะคะ นี่1 2เห็นไหม สวยๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปกันนะคะ กล่องนี้จะหนักกว่านะคะ หนักกว่าเนาะ ส่งมาจากร้านนี้นะคะ ก็ไม่ได้เขียนชื่อร้านเนาะ แต่ว่าเป็นรายบุคคลนะคะ กล่องขนาดเท่ากับอันเมื่อกี้แหละ อันเมื่อกี้นี้แบบว่าแพ็คมาดีนะคะ พูดถึงนะ ไม่มีความเสียหายกับตัวต้นไม้เท่าไหร่นะคะ มีแค่รากหลุดนิดหน่อยเอง ก็เปิดใหม่ได้ มา เปิดออกมาเป็นแบบนี้ เห็นอะไรไหมคะ นี่ เห็นไหม เห็นไหมคะ ร้านนี้ก็แพ็คดีนะคะ อ๋อ สั่งมาทั้งหมด2อันนะคะ ได้มา2กระถางปะ อันนี้สั่งน่าจะส่งทั้งกระถางนะคะ คุณร้านของคุณดวงพรเนาะ แกะกันดีกว่า นี่ออกมา เป็นกล่องแบบนี้นะคะ อุ๊ย ไม่ใช่2อ่ะ มีอีก นี่นะคะ มีอีก ไปแล้ว มีทั้งหมด4อันนะคะ นี่ ใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำมาอย่างดีเลยอะ จากที่ทำงานมาถึงบ้านก็ประมาณขับรถประมาณ20โล แต่มัน คือจริงๆอะ มันไม่ได้เหนื่อยอะไรมากนะ แต่มันน่าเบื่อตอนที่แบบรถติดอะ ไม่ได้ ไม่กล้าดึงค่ะ เดี๋ยวนะ เอานี้ดีกว่า ได้อะไรมานะ บอกเลยนะคะ สั่งมาเนี่ยจำไม่ได้นะ ว่าสั่งอะไรมาบ้าง มีข้างบนมี ห่อกระดาษทิชชู่แบบนี้อีกนะ นอกจากว่า จะห่ออย่างนี้มาแล้วใช่ปะคะ อย่างนี้ใช่ไหม เปิดมาก็เป็นทิชชู่แบบนี้อีกนะคะ มันเสียหายอ่ะ นี่ เจอแล้วเห็นไหม เจ้าเอสโตนะคะ เดี๋ยวคงจะได้เปลี่ยนกระถางแหละ เพราะว่า กอยเป็นพวกโรคจิตนะ ได้รับมาปุ๊บเนี่ยกอยจะชอบเปลี่ยนกระถางเลย รอแบบประมาณแป๊บหนึ่ง ไม่เกินอาทิตย์หรอก นี่ แล้วก็ยังมีพันรอบมาอีกนะคะ เห็นไหมคะ โห ร้านคุณดวงพรนี่ดีจริงๆเลย นี่นะคะ ป้องกันดินหลุดออกมาเนาะ โอ้โห สวยมาก ทำมาดีมากเลยค่ะ น่ารักไหม อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่หนึ่งนะ มาเดี๋ยวมาดูต้นที่สองกันว่า ได้อะไรมา ช่วงนี้นะคะ ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้นะ แล้วก็อยู่บ้าน เอฟต้นไม้ไปนะคะ เพลินๆ มาแล้ว อันนี้ปิดมาอย่างนี้นะคะ ตอนมา นี่ เห็นไหม กอยอะซื้อมานะ แต่ว่า ก็พยายามเลี้ยงนะคะ บางต้นเนี่ยก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นต้นไม้อดทนมากเลยอะ ทำยังไงมันก็ไม่ตาย ทำยังไงมันก็แบบ อยู่ทรงอะไรอย่างเงี้ย แต่บางต้นอะมันก็ สลัดชีพ จากกอยไป มา เสียงอู้อี้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตก ที่บ้านคนทุกคนฝนตกบ้างไหมคะ ของกอยนะคะ บ้านก็ฝนตก แล้วก็ ที่ทำงานก็ฝนตกนะคะ กลับบ้านมาที่4คูณ100ไปเลยนะคะ กลัวต้นไม้ตาย นี่นะคะ เขาก็ทำแบบนี้นะ ร้านของคุณดวงพรนะคะ โอ้ ตั้งใจทำเนาะ เป็นการเรียนรู้ของกอยด้วยนะคะว่า เวลาแพ็คต้นไม้ควรจะทำแบบนี้เนาะ น่ารักมากเลยค่ะ เย้ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยร้านเนี้ยไม่แพงเลยนะคะ ถูกแล้วก็ดีด้วยเห็นไหม ถูกแล้วก็ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวมาแกะอีก2ต้นเนาะ โห ต้นนี้รากออกมานอกกระถางแล้วอะ ดูดิ ตอนที่เอฟจำได้แล้ว ตอนที่เอฟร้านนี้นะ ด้วยราคาของเขานะคะ ทำให้กอยอะไม่คาดหวังเลยนะ ว่าเขาจะแบบต้นไม้เขาจะสวย แล้วก็การห่ออะไรอย่างเงี้ยจะดีขนาดนี้นะ นี่นะคะ อันนี้คือปิดข้างบนไหม อันนี้นะ คือปิดข้างบนมาอย่างนี้ นี่ก็เอาออกนะ เดี๋ยวนะ รากหนูเนี่ย พูดถึงรากนะคะ เพื่อนๆตัดรากกันยังไงคะ สั้นๆเลยไหมคะ หรือว่ามันมาแบบไหนก็หย่อนไปแบบนั้น แต่ก่อนก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ว่าทำไมกระถางคนอื่นเขาเล็กจังเลยอะ กระถางก่อนมันต้องใหญ่มาก เพราะไม่งั้นมันใส่รากไม่พอใช่ปะ พอก่อนมาดูใน YouTube หลายๆท่านใช่ไหมคะ เขาตัดรากกัน ก็เลยเป็นความรู้เนาะ ว่ารับต้นไม้มาก็เอามาตัดรากได้ นี่เห็นไหมคะ เป็นเอสโตอีกต้นหนึ่งนะคะ ร้านนี้ไม่แพงนะคะ แล้วก็แพ็คดีมาก โอ้ แนะนำเลยอ่ะ โอ้ น่ารักจังเลยนะคะ มีตุ่มๆ ดูนุ่มนิ่มน่ารักนะคะ โอเค อันนี้ต้นที่3แล้วนะคะ เห็นไหม 3ต้นแล้วนะคะ เหลือต้นนี้ต้นสุดท้ายแล้ว ดูซิว่าต้นนี้ เป็นต้นอะไรนะ จำได้แล้วร้านเนี้ยแบบ ไม่แพงเลยอะจำได้ว่าเขาเอฟเวลา กอยกำลังทำงานอยู่แล้วก็เปิดไปเจอพอดีอะไรเงี้ย เพื่อนก็ยังแซวอยู่นะคะ ว่ากอยเอฟเวลางาน <laughs> นี่นะคะ เหมือนกันทุกต้นเลยนะ เขาจะมีแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะใส่ไว้อย่างเงี้ย ห่อไว้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบนี้ โอ้ น่ารักจริงเลยอ่ะ ร้านเนี้ยใส่ใจมากเลยอะค่ะ อันนี้มี เหมือนกันนะคะ คือข้างล่างเลยเนาะ แปะมาถึงข้างล่างเพราะว่ากันว่า ดินมันจะหล่นใช่ไหม นี่เป็นเอสโตอีกต้นหนึ่งนะคะ เท่ากับว่าร้านนี้นะ ก็สั่งเอสโตมา3ต้น ถามว่าทำไมถึงสั่งเอสโตมา เพราะว่ากอยคิดว่าสำหรับกอยนะคะ ที่บ้านนะคะ มันดูแลง่าย มันทน โอ้ยน่ารักจังเลย ดูสิ อันนี้เป็น4ต้นของร้านนี้นะคะ ร้านของคุณดวงพร ไม่ เป็นอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเหลืออีกร้านเดียวนะคะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นกล่องสุดท้ายแล้ว กล่องสุดท้ายนะคะ ของเนี่ยค่ะ คุณวิชุดานะคะ รหัสไปรษณีย์เนาะ กอยจำไม่ได้ว่าส่งจาก อันเนี้ยเลข ยังไงเนาะ กล่องอะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยค่ะ ไม่ได้เป็นที่ว่าคุณจากทางร้านนะ เป็นจากตอนขนส่งนะคะ กอยก็เลยอยากจะขอรบกวนเตือนเพื่อนๆที่เป็นพี่ๆเจ้าของร้านเนาะ ต้องเขียนอาจจะต้องเขียนว่าระวังชำรุดเสียหายอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะรีบส่งของให้พวกเราเนาะ มา เท่ากับว่าวันนี้นะคะกอยรีวิว3ร้านเลยนะ ยังมีมาอีกนะคะมาม่ายังไม่รู้หรอก <laughs> วันนี้ก็เอฟไปอีกนะคะ เปิดมานะคะ เหมือนกันกับทุกร้านนะคะ ก็จะมี กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ยัดอยู่เนาะ คราวก่อนก็รีวิวของบ้านประตูกลมไปนะ เป็นเหมือนกับกระดาษตัดเหมือนขายไข่เนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ อันนี้เขายัดตามช่องด้วยเห็นไหมคะ ไม่ให้มันขยับเนาะ อันนี้เท่ากับกอยมี3อันถูกไหมคะ นี่เลย นี่เลย 1จ๊ะเอ๋ 2 3 3 3กระถางนะคะ โอ้ยร้านนี้จำไม่ได้จริงๆนะคะว่าสั่งอะไรมา ถ้าจำไม่ผิด เป็นเอสโตเหมือนกันไหม อันนี้แปะข้างใต้มาเพราะว่าอย่างที่เราทราบว่าดินกระบองเพชร มันร่วนมากนะคะ มันจะเป็นผงๆหลุดได้เลยแหละ เขาก็เลยใส่มาอย่างเงี้ยเนาะ สั่งอะไรมานะ สั่งอะไรมานะ เพื่อนๆที่ดูอยู่ชอบปลูกอะไรกันคะ ชอบปลูกพันธุ์ไหนกันบ้างคะ เขียนเข้ามาแนะนำกอยได้นะว่าแบบเอ้ยอันไหนแบบ ปลูกง่ายอะไรเงี้ย กอยจะมีต้นที่ได้ มุมที่ได้ที่บ้านนะคะ ได้แดดครึ่งวันกับได้แดด แบบแดดร้อยฝนร้อยเลยอะ แดดร้อยฝนร้อยนี่คือต้นใหญ่แล้วนะคะ กอยเอาไว้นอกบ้าน ไม่มีใครมาขโมยนะคะ เพราะว่าเอาไปก็เจ็บมือ <laughs> น้ำตำนะคะ นี่ไง จ๊ะเอ๋ มาแล้วนะคะ น่ารักจังเลยเนาะ มีใครหลงเสน่ห์ เด็กหัวหิตเหมือนก้อยบ้างไหมอะ นี่ดูอันนี้สิ ดูอันนี้สิคะ นี่ โอเค กระถางที่1ผ่านไป มาดูกระถางที่2และกระถางที่3กันนะคะ เหมือนกันนะคะ แม้ว่ากอยจะได้ เป็น เล็กๆแบบนี้นะ แต่กอยก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวกอยก็เอามาจับแยกลงกระถางอื่นนะคะ เพราะว่า กอยจินตนาการเอาเองว่ามันจะต้องแย่งอาหารกัน <laughs> กอยก็เลยชอบเอาไปเปลี่ยนลงกระถางนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูเนาะ ที่บ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกหนักเสียใจมากเลยดินชื้นไปหมดเลยนะคะ วิ่งกลับมาบ้านต้องรีบเอาเข้าร่ม อย่างนี้นะคะ อันนี้อันหนึ่ง เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ โอเค อันสุดท้ายแล้วนะคะที่จะรีวิววันนี้ เสียงอาจจะหมดแรงนะคะ เพราะว่าหมดแรงจริงๆนะวันนี้ คือมันร้อนอะ ฝนตกอะ แทนที่มันจะเย็นใช่ปะ มันก็มีช่วงจังหวะที่พอฝนหยุดอะ แล้วมันร้อนอะ โห แล้วนั่งอบๆที่ทำงานด้วยวันนี้ นี่ นี่เป็นอีกต้นหนึ่ง อุ้ย นี่ค่ะ อันนี้เป็นอีกกระถางหนึ่ง กอยรู้แล้วว่ามาจากร้านไหนอันเนี้ย มีป้ายด้วยอ่ะ โอเค ร้านนี้นะคะ ก็เป็น3กระถางนี้นะ เดี๋ยวเอาเพื่อนๆมารวมกันดีกว่านะคะ อันนี้ร้านที่3อันนี้ร้านที่2และอันนี้ร้านที่1นะคะ อันนี้ร้านที่1นะคะ โอเค นี่เห็นไหม วันนี้นะคะ F มา3ร้านนะคะ ตามที่ให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ เป็นไงคะ ก็คือ3ร้านนี้นะ ร้านนี้ก้อยเคยสั่งแล้วนะคะ เอ๊ะ หรือว่ายังไม่สั่งเนาะ ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามี2ร้านที่ก้อยสั่งแบบนี้นะ แต่ว่าทั้ง3ร้านนี้นะคะ สำหรับกอยนะ กอยชอบ กอยรู้สึกว่ากอยแบบเห็นแล้วแบบว่าเราควรที่จะเป็นลูกค้าประจำเขาเลยแหละ ชอบมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแกะกล่องสั่งของสั่งกระบองเพชรของกอยนะ สามารถที่จะแบบ สามารถติดตามกอยได้นะคะ กอยเชื่อว่าหลายๆคนน่ะ คงชอบที่จะแบบสั่งกระบองเพชรอะไรอย่างเงี้ย สั่งของจากในอินเทอร์เน็ตใช่ปะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าร้านไหนที่เราแบบไว้ใจได้นะคะ อันเนี้ย3ร้านนะคะ ไว้ใจได้ทั้ง3ร้านเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออันนี้ของกอยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิดกระบองเพชรกอยมาอีกนะคะ เดี๋ยวกอยจะ review ให้ดูอีกเนาะ แต่ว่าวันนี้กอยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กอยด้วยนะคะ กอยจะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ